เด้อไปสิเมา
ลุงพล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 
สงสัยลุงพลสิเมาลง
ลุงพลลุงพล
โอ้ การเงินการเงินกรรมการการเงินลุงพลเหมาลำวงสองพันบาทจังหวัดในอำเภอเปิดฟอครับเพชรสาวตางามเด้อสาวตางาม สาวตางามเด้อเปิดฟอสาวสาวระวงประจำที่ครับสาวระวงสาวตางามเด้อ
ไฟ ไฟจดเด้อไฟ เสียเป้าจดเสียเป้าจด
เออเออ เปิดเปิดเปิดฟอเด้อสาวตางามแล้วก็อยุธยาลำลึกเด้อ
อ่า ถ้าถ้า
โอ
เออ้เออ
อ่า
อ่าเอานางรำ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 
เปิดฟอร์แล้วลุง
ครับ ขอบคุณลุงพลป้าแตนเหมารอบสองพันบาทจังหวะ
อ่า
เข้าไปเลยป่ะเนี่ยเข้าไปเลยป่ะเนี่ยเข้าเลยไหมครับเนี่ย
ในอำเภอ โอ้ยขักเลยขักเลยอ่าอ่า
เข้าไปเลยไหมลุง
อ่า
เข้าไปเลยไหมเนี่ย
เอาเรียนเชิญสาวนางรำสาวนางรำ
ป้าแตนป้าแตนป้าแตน
เออสาวนางรำ
พี่ละครับเต็มแล้ว
เอาลุงพลเหมารอบแรกนะครับผม
เออเออ
ไว้คู่ซะก่อน
เออเออเออไหวโค้เอาไหวโค้เอาไหวโค้ เออเออไหวโค้ไหวโค้เอาเอาอันนี้จะว่าไหวโค้เอาเปิดเปิดฟอร์ดสาวตางามเอา เปิดสิบเปิดของเปิดโอเคเปิดฟอร์อันนั้นมันเปิดฟอร์ ครูยกครูยกครูยกครู
อ๋อ ด้านฟ้อนจนแจ้งก็ได้บ่พิจารณาฟ้อนจนแจ้ง
โอ้ สาวลำวงพร้อมแล้วนะครับ
จื่อบ่ได้ไผ่เด้มันไผ่จื่อบ่ได้
มีแต่คนงามๆครับผม
แถวนี้เด้ เออหาเนี่ยเบิ่งด้วย
เนี่ยบรรยากาศ
หาดีหา เอวอัน
สวยๆงามๆนะครับผม
หัวนังเออน้องนังเอวจื่อได้
มีมีจือครับมีแต่คนโซยหรือมีจือ
เออ
พี่ละจือเจดาจะบอกจือเจดาจะบอกจือจืออ้าวแม่เจดาบอกนึกว่าดาราดังมาเลยอ๋ออันนี้ นี่คือนี่
ชื่อลูกสาวสิชื่อ
เต้น
น้องเนี่ย
มีหลากหลาย สาวผู้ไทงามโสภา เล่นเพลินตามองแนมปาย
ป้ามาแล้วนะครับ ไปเลยปะเนี่ยไปเลยปะเนี่ย เฮ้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 
บ้านค่อยอยู่บ้านด่านม่วงคำบ้านอยู่หิมน้ำกันน้ำใสไหลเย็น
เอาไม่ได้เป็นวงเหรอ
บ้านด่านเว้าพี่เลอ ค่อยผู้ไทยบ้านด่านเว้าพี่เลอไปเยอะมาลินกับค่อย ไปแวะไปแวะถามบ้านไปแวะไปยามถามข่าวก็ยังดี ผู้บ่าวผู้ไทยหาคู่ไม่มี ผู้บ่าวผู้ไทยหาคู่ไม่มีปีเมื่อปีนี้พอกันบ้านเฮา
แอดมิดไหมแอดมิด
านนี้ที่บ้านด่านม่วงคำอาชีพประจำก็ทำไร่ไถนา
วัฒนธรรมของค่อยได้นี่ ลุงพลเฮ้ย
อ่าอ่าอ่า
วัฒนธรรมของซุ่มค่อยได้เนี่ย ค่อยว่าภาษาไทยเด้อ ค่อยเป็นคนอนุรักษ์ หนึ่งหนึ่งภาษา เรื่องที่เขาว่าภาษาอังกฤษ
เฮ้เฮ้
สีดาละน้อยนาผักหวาน ก็มาปลูก ก็ต้นผักแค่
แต่ว่าค่อยเป็นคนอนุรักษ์ภาษา เพื่อมากยามาด่าน ค่อยจะว่าภาษาไทย แต่ค่อยไปประเทศฝรั่งค่อยค่อยค่อยจะว่าภาษาอังกฤษ
แล้วเอ็มถึงแล้วอยู่ไม่นิ่งแล้วเอ็ม
ผมใส่ผมใส่แต่กลางวันแล้ว
อ่ะ วอร์มวอร์ม
อ๋อไหว้ครูกัน
ไม้ดอกไม้ประดับก็มี
เฮ้ย เฮ้ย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 
ดอกดาวเรืองก็เหลือง
ยังไม่ออกเลยยังไม่ออกเลย ลุงลุงลุงหน้าแดงแล้วลุงเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
หน้าแดงหน้าแดงเยอะหน้าแดงเยอะ
เสร็จจากนาพ่อกล้ามาปลูกมะนาวเพราะวายน้ำขาวต้นยาวต้นเยอะ กล้ามาปีกล้ามา
ชอบร้องเพลงแบบนี้เนาะ
สีดาละน้อย
เบาๆนะนุ่มๆนิ่ม
ต้นผักแค่
ลุงเตรียมจกเยอะลุงเตรียมจก
ๆอันนี้นะครับทำบุญทั้งวันนะครับลุงนะครับทำบุญทั้งวันทั้งวัน โอ้ไม่เน่าเดือ แขนไม่หนัก โอ้ โอ้สุดยอดอาการแพทย์ต้องค่อยไปค่อยไปเนาะ พอสั่งเขาเบี้ยนหัวเนาะ
อ่า
รอบแรกรอบแรก
มีแต่ผู้สวยๆล่ำกับงามงาม
ท่านลุงพล
เอาเก้าอี้เนาะ
สองพันบาทใช่ไหม
ต่อไปกัน
เข้าเข้าไปเลยไหมครับเนี่ย
รอบปฐมฤกษ์ก่อน
รอบปฐมฤกษ์
รอบปฐมฤกษ์
เปิดยกครูเรียบร้อยต่อไปก็เปิดรอบลุงเหมาลุงรอบเหมาของลุงพล เอาจังหวัดอำเภอครับ เปิดฟอเพลงสาวงามตาสาวตางามครับ
ขอเพลงอยู่บ่ลุงพล เพลงยังไงได้บอก
อ่า
อ๋อครับครับ
อาจารย์ นักร้อยเข้าไปโค้งสาวระวงเลยนะครับกำลังรอเพลงกำลังรอเพลง เดี๋ยวเสียงนี้ก็ดังขึ้นโอ้ยคือหอดสมัยน้อยมาจอบเบิงสาวระวงเด้ สาวระวงมีห้านเด้ตะกี้จอบเบิงแหละจอบเบิงยังจอบน้ำสาวระวงใส่กระโปรงขาสั้น เออสมัยน้อยไว้ปสองปสาม
อ่า
เอาอันนี้กูพลเลยจอบเบิงผู้สาวระวงมันระเบิดจ้า
มันมีวิธีในสมัยนั้น
เออมีวิธีไหน
อันนี้เจาะไม่ได้อันนี้
ใจเย็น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 
เดี๋ยวอันนี้จอบไม่ได้นะ เออ
เออกล้อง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 
เออเอาเก้าอี้เขานั่งเก้าอี้เขานั่ง นั่งแล้วก็จะไปโค้งโค้งสาวระวง
เก้าอี้โดนตีป่ะเนี่ย
อัน
ตอนสาวรำวงเขารำเสร็จเขาก็นั่งรอ
เสียเลินเสียเลินเนี่ยอย่าลืมมาจองคิวเราเด้อเสียเลินเด้อ
อ๋อปวดขาปวดขา โอ้เพื่อนเพื่อนกันมาเนี่ย
เตรียมเลยเตรียมเลยสาวระวงเตรียม
อัน
เออลุงพลกับป้าแตนที่เขาไปฟ้อนคณะของเพิ่น
นักดนตรีสาว สาวสาวตางามเด้อนักดนตรีเด้อสาวตางาม รอบปฐมฤกษ์รอบเปิดฟอร์นะครับ สาวระวงก็ ลงแล้วพี่ละลงแล้วพอ
ลงและจื่อมาได้มีแต่คนงามๆ นะ
ไป
มามา
เชิญเชิญ อ่าเอาเอาเอา
หักคะแนน
มามาลุงมา
เอาเชิญโค้งระวังโค้งนะครับโค้งเลยโค้งเลยเอาเพลงขึ้นเพลงขึ้นตึ๊ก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 
ลาลุงมาแล้วลุงมาแล้วป้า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 อ้า
อ่า สงสัยผมมี
ว
งามตาสาวตะกันไปเถอะนะแม่ไปไปเที่ยวตามใจ เออสาวตะงาม เออ
เชิญครับเชิญครับเลี้ยงเลี้ยงแล้ว
สวยก็จริงนะสาวขาวก็จริงนะน้อง
โอ้ป้าเลือกแล้วนะครับป้าเลือกแล้ว
ไม่รอละ
เออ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  โอ้สายสายควันถมนะครับสายควันถม ดูสเต็ปขาครับดูสเต็ปขาครับโอ้ ลีลาเหลืออะไร อ่าจิโก้ครับผมจิโก้ โกเจแปนนะครับจิโก้เจแปน
โจเจแปนฮะ
โอ้ไม่เบาไม่เบาไม่เบา บ้านเบาแดงนะ ให้ดูรอบๆนะครับบรรยากาศ คึกคักมากนะครับคึกคักมากนะครับ แอดเบนนะครับ แอดถินนะครับอาท้ายบ้าน ออเดิร์ฟออเดิร์ฟออเดิร์ฟ อ้าว
สามรอบพี่นาทีหอบจับแล้วนะครับผม
เอาอีกเอาอีก อ่าโจแล้วโจแล้ว เอายาวไปนะครับคลิปนี้ยาวไปนะครับ เมื่อเมื่อเมื่อ ถืออะไรนะถือน้ำเลยไอ้ไม่เป็น เขาเขาไม่เป็นไงนะ